ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟูดการกินบ่เห็นเหใจนะครับมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพจให้เด้อครับเพจแรปเปอร์การเกษตรนะครับเพิ่งเปิดใหม่ๆนะครับก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเมื่อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับออกมาส่องเบิ่งให้เบิ่งนาคือเก้านะครับ มาเบิ่งเขาน่านหาเก้านะครับเบอร์สิบแปดนะครับ ตอนนี้ก็ ถอกแล้วนะครับ พี่น้องตอนนี้กำลังถอกนะครับถอกใกล้สิเบิดแล้วนะครับ ใหญ่ลักมองแล้วก็ถอกบาทนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งน่านหาเก้านะครับแปลงทดลองนาลงนะครับ พี่น้องหมองนี่เป็นนาลงนะครับ พื้นที่ทั้งเบิดหนึ่งไร่นะครับ ที่ผมเคยลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต่กี้น้ำท่วมนะครับผ่านน้ำท่วมมาได้สามสี่รอบนะครับ กระนาสิรอดพ้นแล้วนะครับ ต้นเขานี่ประมาณสูงคักขนาดนะครับ พี่น้องนี่เบิ้ง นี่ครับ ต้นเขากับเสียม เสียมเมตรสามสิบก็ยังสูงนะครับ เบิ้ง นี่ครับ ต้นเขาน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ ตราซิโต้พี่น้อง ถามว่าสูงบ่สูงนะครับ สูงเพราะว่ามันหนาลงเลยครับพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งมีแต่ห่วงใหญ่ๆห่วงยาวๆนะครับ หนาลงก็เลยสูงพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ หนาโน้นพี่น้อง อันนี้ก็น่านหาเก้าเบอร์สิบแปดคือกันนะครับ อันนี้เป็นแปลงของเพื่อนนะครับ พี่น้องเบิ่ง ต้นเพียงหัวเขานี่พี่น้องนี่เห็นว่านี่ น่านหาเก้าทั้งเบิดนี่ครับ พี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้โอ้กำลังอันนั้นคือกันครับ กำลังอันยิงแขวนะครับเดพี่น้องถองมาแล้วเบิ่ง นี่น่านหาเก้าคือกันนะครับ แตกต่างกันบ่พี่น้อง อันนี้นาลง อันนี้นาถึงพี่น้องน่านหาเก้าคือกันนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เป็นน่านหาเก้าตัวเก้านะครับนี่ครับเบอร์สิบเจ็ดอันนี้เบอร์สิบแปดพี่น้องเบิ้ง ต่างกันหลายอันนี้แทบสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลนะครับ พี่น้องนี่ เบิ้งรถ พูดนะ หวงเข่าพี่น้อง แตกต่างกันอยู่นะครับ อันนี้น่านหาเก้าคือกันเบิ้ง อันนี้สูงขนาดเลยพี่น้อง เออนี่สูงสูงอยู่ สูงมองอันมองผมยืนนะครับอันนี้มันลบเป็นว่าพี่น้องมันเป็นไร่ลงต้นสูงประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเซนได้อยู่นะครับ สำหรับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดใส่น้าลง รอดน้ำท่วมมาได้ประมาณ สามสี่ รอบนะครับถึงน้ำท่วมนะครับก็ยังรอดมาได้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยางเบิ่งเลาะแปลงนะครับ อันนี้มันเป็นแปลงทดลองนะครับผมลองเอามาใส่น้าลงเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้เกี่ยวบ่ในที่สุดมันก็ได้เกี่ยวนะครับพี่น้อง เพราะว่านี่ครับ นี่ครับจากนี้น้ำขึ้นไปพี่เห็นบ่ สูงนะครับ เบิ่งเอารถเสียมสูงประมาณถึงหน้าอกผมนะครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าก็ถึงหน้าอกดิพี่น้องบ่ธรรมดานะครับความสูงนะครับ นี่ครับแต่ว่ารับประกัน สูงจังซี่กับบ่ล่มนะครับเพราะว่าน่านหาเก่ามันต้นมันแข็งนะครับพี่น้อง นี่นะครับพื้นที่ทั้งเบิดอันนี้ก็ไร่หนึ่งนะครับ ไร่หนึ่งเป็นแปลงทดลองเอามาทดลองใส่ซื่อนะครับว่ามันสีสีได้เกี่ยวบ่นะครับเพราะว่ามันเป็นนาลง ปกติก็ใส่มะลิร้อยหากับเขาก่อของหกสูงมันไม่ได้เขานะครับ ไร่หนึ่งได้เขาเจ้าเนี่ยประมาณ สิบห้าสิบหกสอบหนึ่งนะครับ หนึ่งไร่นะครับ เขาอ่า ก่อขอหกก็ใส่ก็ได้ประมาณ สิบแปดสอบนะครับนี่ครับพื้นที่หนึ่งไร่นะครับแต่ว่าใส่นั่นหาเก้านี่สีได้ ซ้ำใดยังไม่รู้เพราะว่าบ่ทันได้เคยใส่นี่เพิ่งมาใส่ปีแรกพี่น้องเบิ่งห่วงกูนะ ห่วงยาวห่วงใหญ่ว่ะพี่น้องกูนะ ปืดเขาน่านหาเก้าคน เบอร์สิบแปดแห่งนาหลงแห่งงามพี่น้อง แห่งห่วงยาวห่วงใหญ่พี่น้อง เบิ่งเอาลวดนะครับ พื้นที่อันนี้ก็หนึ่งไร่นะครับ น้ำเบิ่งน้ำเต็มตลอด ก็สีน้ำเต็มมันติดนี่ครับติดคลองนะครับคลองระบายน้ำระบายพอทันปุ๊บก็น้ำท่วมทันทีปั๊บเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับน้ำมันสิไหลเข้ามานี่ก่อนนะครับ นี่มันสิไหลเข้ามานี่ แล้วมันก็สิล้นตรงนี้ครับนี่เห็นปะ คัดคู่ตรงนี้มันก็สิล้นไปนะครับ อันนี้เป็นแปลงทดลองพี่น้อง นี่ครับ น่านหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับพูดนะ ปืด เบิ่งห่วง ได้การอยู่นะครับ ถือว่ารอดและน้ำท่วมถ้าเบิ่งผลผลิตนะครับสีได้ซ้ำใดนะครับ ก็ค่อนข้างที่สี่โยนทีอยู่นะครับ เพราะว่าปกติพื้นที่หนึ่งไร่ใส่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบถาดก็เพียงพอนะครับ อันนี้นะครับผมใส่ ทั้งเบิดนะครับก็ อยู่ที่ ร้อยสิบเอ็ดถาด ร้อยสิบเอ็ดถาดนี่เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ห่วงห่วง ห่วงใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังสอดนะครับ อีกประมาณ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับประมาณวันที่สิบสอง สิบสามนาทีได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับพี่น้อง นี่ครับ น่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดนะครับ ไซนาลงก็สูงนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเซนได้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ กำลังออกห่วงครับ แต่ว่าน้านอกยังไม่ทันได้ออกห่วงอยู่นะครับ น้านอกกำลังกี่สอด แต่ว่าน้าห้องสอดแล้วครับ นี่นะครับ พื้นที่ทั้งหมด กะ หนึ่งไร่นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ้งผลผลิตจากที่ได้จากกระสอบนะครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ จังใดก็ฝากเพจนะครับ แร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ทางแฟนเพจนะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ ก็เป็น แร๊พเปอร์การเกษตรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ